คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องมาชมแนวทางฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทาง 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ก็เน้นรูดอยู่ที่ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 เข้าทุกนอยนะครับ เข้ามาตั้งแต่เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP นะครับ 6 กับ 7 สลับกันออกทุกนอยนะครับ 2 ตัวเด่นเน้นรูดก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับข้อสอบตัวเลขเด่นที่ได้มานะครับ สำหรับสายวินนะครับ ชุดวินจะมี 0 นะครับ มี 1 มี 2 มี 6 มี 7 แล้วก็มี 5 นะครับ สำหรับพี่น้องชื่นชอบชุดวินนะครับ 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ สายรูดนะครับก็คือ 0 กับ 1 1 กับ 0 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ 0 ก็จะมี 01 03 04 04 แล้วก็ 06 นะครับ สำหรับ 1 นะครับก็จะมี 01 21 31 แล้วก็ 41 เจาะ 4 คู่ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์ 3 ตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่ 5 701 701 107 601 106 561 670 571 175 นะครับ 491 นะครับ เจาะให้ 6 คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับข้อสอบเบิ้ลนะครับ สายเบิ้ลนะครับ วันอังคารนะครับก็อาจจะไม่เยอะนะครับ เมื่อวานมามากเลยนะครับ มาดับเบิลสองนอยนะครับ สายเบิ้ลนะครับ วันนี้ก็เจาะให้สี่คู่จะมี 00 11 33 88 เจาะสี่คู่เท่านั้นนะครับ สายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่าน เช่นเคยครับผม สวัสดีครับ